ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมได้รวบรวมนะครับนะ เอาไว้นะครับถ้านับเป็นระยะเวลาก็ต้องบอกว่านาน หลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะ ก็ที่สำคัญนะครับก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในหน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นก็ต้องบอกว่านะครับนะเป็นมีดที่ เรียกว่าได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับทาง ด้านเขาเรียกว่ารับเหมาก่อสร้างนะครับนะคนทำก่อสร้างก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับไปทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะครับนะ ในประเทศไทยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับที่สำคัญก็ไปทั้งในและต่างประเทศนะ ก็ไปเจอไปเจอนะครับนะในเรื่องของพวกเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรพวกนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมากนะ อ่านะครับนะในเส้นทางก่อสร้างก็เรียกว่าเป็น ปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ แต่ก็ ตรงนั้นก็ไม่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 ได้เป็นประเด็นอะไรนะก็ไม่ว่าจะเข้าไปที่ไหนก็ มีเขาเรียกว่าผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะ ก็ถือว่า เป็นความโชคดีนะครับนะ ก็ที่สำคัญก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับก็ เรียกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะพูดถึง พุทธคุณและอานุภาพต้องเรียกว่า ไม่รู้จะไปเปรียบเทียบนะครับนะ กับ อะไรได้ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เรียกว่าใครมีนะครับเอาไว้ในครอบครองก็ยิ่งกว่ามีเงินทองอยู่ในครอบครัวนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะ ก็ไม่รู้ก็เรียกว่าพกพาไปไหนเรียกว่าอุ่นใจสบายใจนะครับนะไม่ว่าจะไป พูดคุยติดต่อนะครับในเรื่องของ ธุรกิจหน้าที่การงานก็ทำให้ทุกอย่างก็คือราบรื่นนะครับนะทั้งหมดนะ โดยเฉพาะก็คือตัวผมเองนี่ก็ มันก็จะหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของการไปพบปะนะครับนะติดต่อพูดคุยนะต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผมนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับนะก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมา ในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นผมก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะ แต่ละคลิปใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่านะแต่ช่วงหลังๆก็พยายามที่จะ ลดนะครับนะเวลาให้เหลือน้อยลงนะก็ทำประมาณสักสิบนาทีหรือว่าสิบกว่านาทีประมาณนี้นะครับนะ แต่ที่สำคัญก็ในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นก็จะ เน้นให้ท่านได้ชมนะ เน้นให้ท่านได้ชมก่อนนะครับ นะผมพยายามที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับมีดหลากหลายยุคนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนั้น ก็จะมีด้วยกันสามยุคใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีนะ หรือจะเป็นมีดยุคกลางและมีดยุคปลายก็ดีนะครับก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายยุคนะครับนะเข้ามานะครับนอกจากนั้นก็จะมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับเช่นตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะ ไปหลวงพ่อลุ่งและก็หลวงพ่อกันและหลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายของครูบาอาจารย์นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมไปด้วยว่ากันง่ายนะ เอาครับเอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะ เรียกว่ามีดควานช้างก็แล้วกันนะครับนะ อ่าเป็น มีดขนาดที่เขาเรียกว่าคนสมัยก่อนก็จะพกพานะ จะไป ขึ้นเขาลงห้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ พกมีดนะครับแบบนี้ไปนะ โดยเฉพาะคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าคนที่ค้าวัวค้าควายนะครับเขาเรียกในห้อยนะ ก็จะนิยมเขาเรียกว่าพกมีดแบบนี้นะครับในขณะที่เดินทางนะคนสมัยก่อนเดินทางค้างคืนค้างแรมนะ ก็จะ มีสิ่งเหล่านี้ก็คือติดตัวไปด้วยนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกกันง่ายๆนะครับนะภาษาบ้านๆเรียกว่ามีดอิเน็บนะ อ่าก็คือไปไหนก็จะต้องเหน็บเอวไปนะ อ่าก็ถือว่าคนสมัยก่อนจะมีความเชื่อมั่นนะครับจะมีความศรัทธาในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะ แต่คนในยุคปัจจุบันก็นะครับบางท่านก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงว่ากันง่ายนะ ในเรื่องของ มีดเทพศาสตราเนี่ยนะครับนะก็ ยังมีความ รักและก็เคารพนะครับนะไม่ได้ด้อยกว่าคนสมัยก่อนก็เยอะก็เยอะว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในเราก็มาไล่ดูส่วนภายนอกนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนนะครับใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับสองก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ และสามมันก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับ อ่า นะจะเป็นในส่วนอของใบนะครับนี่นะก็นะพอพูดถึงใบนะครับก็ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้เห็น ชัดๆนะครับได้เห็นชัดๆนะ อ่านี่นะครับนะมีดเล่มนี้ก็จะเป็น มีดศิลปะชาวบ้านนะครับนะเป็นการตอกลายน่องสิงนะเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นนะนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะมีดยุคต้นนี่ก็จะ ยังไม่ได้ระบุชื่อของช่างเอาไว้นะครับนะก็จะ เป็น ช่างชาวบ้านนะครับที่มาตีนะครับนะส่งให้กับทางวัดหนองโพในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะ ทั้งหมดเลยทุกช่างเนี่ยจะไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้นะครับที่เรารู้จักกัน ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับนะจะเป็นช่างชิมก็ดีนะครับช่างสอนช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้ก็ ที่เรารู้จักนะครับนะถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นช่างยุคกลางนะ แล้วช่างยุคกลางเป็นใครล่ะนะครับก็เป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนี่แหละนะ เป็นลูกเป็นหลานของช่างชาวบ้านนี่แหละนะครับนะ ถ้าไม่มีช่างชาวบ้านนะครับก็ไม่มีผู้ที่จะมาประสิทธิ์ประสาทผู้ที่ไม่มีผู้ที่มาถ่ายทอดให้นะว่ากันง่ายนะครับนะ ก็สรุปง่ายๆว่าช่างยุคยุคต้นนี่นะครับนะก็ท่านเป็นรุ่นปู่ย่าตายายนะ ของช่างยุคกลางนะครับนะหรือว่าเป็น ครูบาอาจารย์นะครับนะเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับเป็นผู้ที่ถ่ายทอด วิชาการตีมีดการสร้างมีดนะครับนะให้กับพวกเขา นะจนกระทั่งมาถึงในยุคนะครับก็คือ อ ที่หลวงพ่อต้องการที่จะสร้างมีดนะครับนะก็ให้ช่างก็คือ เหล่านี้นะครับที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือให้ตีมีดนะครับส่งมีดให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับหลวงพ่อเดิมนะ แต่หลักๆนะครับจะมีสองช่างใหญ่ๆที่ ตีมีดแล้วก็ส่งมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับนะให้วัดหนองโพนี่มากที่สุดนะก็จะเป็นช่างฉิมนี่แหละนะครับแล้วก็จะเป็นช่างสอนนะ ทั้งสองช่างเลยนะครับนะนอกจากจะเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของความซื่อตรงนะครับความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับก็คือให้ทราบนะครับนะเอาล่ะครับพอถึงตรงนั้นเราก็จะวางนะครับฝักเอาไว้ก่อนทีนี้ก็ลองมาดูในส่วนของ ใบนะครับนะ ก็พูดถึงใบมีดเนี่ยเราก็จะมา อ่านนะครับมาศึกษาดูในเรื่องของคราบไคลนะ ก็เป็นเขาเรียกว่าคราบไคลนะครับที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า ในเขาเรียกว่าเกิดจากมวลสารนะ เกิดขึ้นจากมวลสารนะครับนะก็คือเป็นคราบไคลที่ ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะ ที่เราเป็นเห็นว่าเป็นสนิมขุมอยู่อันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ตอนเขาหล่อนะครับนะบางทีมันก็จะมีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรตามดนะครับนะเป็น ที่มันเขาเรียกว่าหล่อหลอมคือละลายไม่หมดนะครับก็จะ ยังคงฝังอยู่ใน ภายในนะครับนะพูดง่ายก็คือเป็นมวลสารนั่นแหละนะ ก็คือละลายไม่หมดก็จะถูกฝังอยู่ด้านในก็มีนะครับแต่พอ ผ่านการเวลาไปยาวนานนะครับนะ ก็จะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเขาเรียกว่า โผล่ออกมานะที่ผมบอกว่า เขาเรียกว่า ซึมจากภายในนะครับนะเป็นสิ่งที่เกิดจากภายในแล้วก็สู่ภายนอกประมาณนี้นะ เขาเรียกว่าเป็น ความหลากหลายของมวลสารนะครับนะบางทีก็ เขาเรียกว่าอาจจะละลายไม่หมดนะครับแต่ก็ถูกฝังอยู่ด้านในประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะ อ่านี่นะครับส่วนสันมีดก็เรียกว่าเป็นสันปลาหมอนะที่สำคัญนะเรียกว่ามีความหนามากเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่าเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับเฉพาะใบนี่ก็ อยู่ที่ประมาณสัก แปดนิ้วนะครับประมาณนี้นะ แปด เก้า นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ สิบสี่ สิบห้า นิ้วประมาณนี้นะ อ่าเป็นมีดควานช้างที่ ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะ อ่านะครับถ้าเป็นพระนี่ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับนะเป็น มีดที่คน พกพานะครับชอบพกพานะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดอิเน็กนะครับสมัยก่อนนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ อ่านี่ให้ท่านได้ลองศึกษานะครับวิเคราะห์ดูที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดสามร่องเลือดนะ อ่าก็จะไม่ค่อยได้พบเจอง่ายสักเท่าไหร่นะครับนะ อ่าร่องเลือดก็หมายความว่านี่นะครับนะก็คือร่องที่หนึ่งนะครับนะก็อยู่ตรงโคนสองตรงกลางแล้วก็สามอยู่ตรง ระหว่างปลายมีดนะครับนะ อ่าแล้วก็ตอกเป็นช่อฟ้ากนกนะช่อฟ้ากนกนะครับอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะ ความเก่านะครับนะความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ของมีดเล่มนี้นะนี่ครับพยายามที่จะให้ท่านดู ในส่วนเขาเรียกว่าสันมีดนะครับนะ เป็นสันปะหมอที่มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะที่สำคัญนั้น ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลหรือว่าสนิมขุมนะ ต่างๆนะครับนะ ก็สำหรับเล่มนี้ก็พอสมควรอยู่นะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับดูของจริงเนี่ยก็จะ งดงามนะครับงดงามมากเลยนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็ให้ท่านได้รับชมนะความ อ่าเขาเรียกว่าเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะ อ่าที่สำคัญนะครับมีดอยู่ในทุกเล่มเลยนะครับนะได้มาแบบไหนจะอยู่แบบนั้นนะครับนะ อาจจะไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับจะรักษาความเดิมๆนะเอาไว้นะความเดิมๆเอาไว้นะครับก็ จะรักษาสภาพเดิมๆเอาไว้นะครับนี่ก็มนสันอยู่ในช่วงของ โคนมีดนะครับนะนี่ก็ นี่ครับนะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของใบก็ลองมาดูในส่วนของกันนะครับกันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับนะ อ่าเป็นทองเหลืองผสมเงินนะ อ่าอันนี้เป็นมีดยุคโบราณจริงๆนะครับนะ อ่าเขาเรียกว่า จะเรียกว่าถ้วยก็ได้นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รองรับมวลสารนะครับนะต่างๆนะ อ่าแต่ ในศัพท์ของมีดแล้วนะครับเขาเรียกว่ากันนะ แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับอย่างที่ผมเคยอธิบายนะครับก็เรียกว่าถ้วยก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รองรับมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ อ่านะครับนะ หรือว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ก็จะบรรจุลงไปเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะแต่เล่มนี้ จะใช้ไม้นะครับนะปิดด้วยนะครับนะไม้ที่นำมาปิดก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ พญางิ้วดำมั่งนะครับไม้ไผ่ตันมั่งนะ จะเป็นไม้มะขามมะยมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้ที่ <coughs> มีทนสิทธิ์ นะมีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ เรียกว่าเป็นไม้ <coughs> มี ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านนะครับก็คือเอาไว้เนาะ ทีนี้เราลองมาไล่ดูในส่วนของด้ามนะครับนะด้ามก็จะเป็นไม้ เขาเรียกว่านะครับเท่าที่ผมทราบมาก็จะเป็นไม้เขาเรียกว่าเป็น หลังคาอุโบสถนะครับหลังคาอุโบสถเก่านะครับนะเมื่อสมัยก่อนเวลาเขารื้อมาส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอุโบสถนี่ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนั่นแหละนะ อาจจะเห็นได้ว่ามีรอยการตอกนะครับตะปูอยู่แล้วก็จะมีรอยผุนะ ในด้ามนะครับนะจะเห็นความชัดเจนว่าเป็นไม้ที่รื้อมาจาก เขาเรียกว่าหลังคาโบสถ์นะนะหรือเป็น สถานที่ เขาเรียกว่า ไหว้พระสวดมนต์นะครับนะสมัยก่อนโบสถ์มันจะไม่ไม่ เหมือนกับสมัยนี้นะครับก็คือเป็นศาลากลางน้ำนะ อาจจะขุดสระแล้วก็จะเป็นศาลากลางน้ำเอาไว้ใน กลางสระนะครับนะเวลา วันพระนะครับใหญ่หรือว่า ตลอดพรรษาเนี่ยก็จะไปทำเขาเรียกว่าพิธีกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะ หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของไป ทำปฏิโมกข์นะครับนะในวันพระใหญ่ๆก็จะใช้สถานที่ตรงนั้นนะครับในการที่จะ รวมเขาเรียกว่าพระสงฆ์นะ ไปทำ กิจกรรมนะครับนะ สำคัญสำคัญทั้งหมดเลยว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่สิบหกกับ สิบเจ็ดกับ ห้านาทีนะครับสิบเจ็ดกับห้าวินาทีว่ากันง่ายนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่าน เห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่านะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่านะครับก็คืออมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะก็อย่าไป เก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้ก็หมายความว่ากติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็คือให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ